ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวรถ Honda CBR 1000 RR รุ่นล่าสุดที่ใครหลายๆคนต่างตั้งคำถามกันไว้มากเหลือเกินนะครับว่าตัวรถซูเปอร์ไบค์รุ่นนี้เนี่ยสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเท่าไหร่กันแน่ หลังจากที่ในช่วงแรกๆ เราได้เคยเห็นคลิปการทำความเร็วแตะหลัก 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ 4 เท่านั้น แต่แน่นอนครับ ถ้าหากว่าเราจะเอาตัวรถ CBR 1000 RR รุ่นนี้เนี่ยไปทดสอบวิ่งบนถนนจริง มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และค่อนข้างจะอันตรายไปสักนิด ดังนั้นในวันนี้เราจึงขอพาเพื่อนๆมาคำนวณไปพร้อมๆ กันหน่อยดีกว่าครับว่าในทางทฤษฎี หากเป็นรถสเปคเดิมๆออกมาจากโรงงานอัตราทดเกียร์ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดทั้งสิ้น เจ้าซูเปอร์ไบค์คันนี้จะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่กันแน่ โดยสิ่งที่เราจะต้องรู้เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการคำนวณความเร็วสูงสุดหลักๆ แล้วก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ ซึ่งตัวรถ Honda CBR 1000 RR จะมีรอบเครื่องยนต์สูงสุดอยู่ที่ 15,000 รอบต่อนาทีทว่ารอบเครื่องยนต์ที่เราจะใช้จริงๆ ก็คือรอบเครื่องยนต์ในช่วงที่มีกำลังแรงม้าสูงสุด นั่นก็คือ 214 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที เนื่องจากในการใช้งานจริงมีความเป็นไปได้น้อยมากๆ ที่รถมอเตอร์ไซค์จะสามารถทำความเร็วสูงสุดด้วยรอบเครื่องยนต์ที่มากกว่าย่านกำลังสูงสุดของตัวมันเอง ส่วนข้อมูลถัดมาก็คือในเรื่องของตัวเลขอัตราทดเกียร์ โดยตัวเลขอัตราทดเกียร์ขั้นต้น ซึ่งหาได้จากจำนวนเฟืองขบของชุดเพลาข้อเหวี่ยง กับจำนวนฟันของตัวเรือนคลัตช์ก็จะอยู่ที่ 1.630 ขณะที่อัตราทดเกียร์ขั้นสุดท้าย ซึ่งหาได้จากนั่นก็คือ 40 กับ 16 สำหรับตัวรถที่วางจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งเมื่อหารกันออกมาก็จะอยู่ที่ 2.5 พอดีเป๊ะ ส่วนชุดตัวเลขถัดมาที่เราต้องรู้เช่นกัน ก็คือในเรื่องของตัวเลขอัตราทดเกียร์ในแต่ละเกียร์ ได้แก่เกียร์ 1 2.615 เกียร์ 2 2.058 เกียร์ 3 1.700 เกียร์ 4 1.478 เกียร์ 5 1.333 และเกียร์ 6 1.214 ซึ่งอันที่จริงตัวเลขเหล่านี้เพื่อนๆสามารถตรวจสอบกันได้นะครับที่เว็บเพจของทาง Honda Big Bike และสิ่งสุดท้ายที่เราต้องรู้สำหรับใช้ในการคำนวณก็คือในเรื่องของเส้นรอบวงยางหลัง เนื่องจากมันคือชิ้นส่วนสุดท้ายที่จะทำให้เครื่องยนต์สามารถทำให้ตัวรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นั่นเอง และตัวเลขเส้นรอบวงของยางหลังเจ้า CBR 1000 RR คันนี้ก็จะอยู่ที่ 2,046.7 มิลลิเมตรหรือราวๆ 2 เมตรนิดๆนั่นเอง และเมื่อได้ค่าต่างๆ ที่เราได้กล่าวมาแล้วเรียบร้อย ขั้นต่อไปเราก็จะเอาตัวเลขต่างๆ เหล่านี้ไปแทนค่าในสูตรการคำนวณความเร็วของแต่ละเกียร์ตามรอบเครื่องยนต์ที่กำหนดนั่นก็คือการนำเอาตัวเลขความยาวของเส้นรอบวง มาคูณกับรอบเครื่องยนต์ แล้วนำตัวเลขที่ได้มาตั้งหารด้วยตัวเลขอัตราทดเกียร์ขั้นต้น อัตราทดเกียร์ขั้นสุดท้าย และอัตราทดเกียร์ที่เราต้องคำนวณ พอเราคำนวณตัวเลขที่ตั้งหารเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้นำเอาตัวเลขตรงนั้นมาคูณด้วย 0.006 อีกทีเพื่อเปลี่ยนหน่วยของเวลาต่อรอบใน 1 นาทีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราต้องการ โดยหลังจากที่เราได้ทำการคำนวณค่าต่างๆ เหล่านี้ในแต่ละเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ข้อสรุปว่าถ้าหากเราบิดคันเร่งไปที่ย่านกำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัว CBR 1000 RR ซึ่งก็คือ 14,500 รอบต่อนาที ก็จะเท่ากับว่าตัวรถจะวิ่งด้วยความเร็ว 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกียร์ 1 และจะขยับขึ้นเป็น 212 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกียร์ 2 ตามด้วย 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ 3 และ 295.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ 4 ส่วนเกียร์ 5 ถ้าหากเราสามารถปั่นรอบเครื่องยนต์ไปจนถึง 14,500 รอบต่อนาทีได้ ความเร็วของรถที่วิ่งอยู่ณขณะนั้นก็คือ 327.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกียร์สุดท้ายซึ่งก็คือเกียร์ 6 ความเร็วของตัวรถที่วิ่งอยู่ตอนที่เครื่องยนต์ถูกปั่นไปจนถึงรอบแรงม้าสูงสุดก็จะสูงถึง 359.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว หรือถ้าหากโอกาสเอื้ออำนวยมากพอ แล้วเพื่อนๆสามารถลากรอบเครื่องยนต์ไปจนถึง 1,500 รอบต่อนาทีได้ ความเร็วสูงสุดของตัว CBR 1000 RR รุ่นนี้ก็จะสูงถึง 372 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย อย่างไรก็ดีตัวเลขทั้งหมดที่เรากล่าวมายังเป็นแค่เพียงการคำนวณความเร็วสูงสุดจากรอบเครื่องยนต์อัตราทดเกียร์แล้วก็ตัวเลขอื่นๆในทางทฤษฎีเท่านั้น ยังไม่ใช่ตัวเลขที่จะบอกได้ว่าตัวรถซูเปอร์ไบค์รุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดระดับนั้นได้แบบนั้นหรือไม่ เพราะในการวิ่งบนถนนจริงๆ การขี่ด้วยความเร็วสูงๆจะมีในเรื่องของแรงต้านอากาศที่คอยผลักดันไม่ให้ตัวรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เร็วขนาดนั้นอยู่ด้วย หรือที่เรียกสั้นๆก็คือแรงต้านอากาศนั่นเอง แต่อย่างน้อยๆการคำนวณตัวเลขตรงนี้ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆหายสงสัยไม่น้อยนะครับว่าตัวรถซูเปอร์ไบค์รุ่นนี้มีขีดจำกัดความเร็วสูงสุดที่เท่าใดกันแน่ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสตัวรถ Honda CBR 1000 RR คันจริง ก็สามารถไปย้อนดูรีวิวที่เราได้เคยทำเอาไว้ได้นะครับด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนตรงนี้ หรือถ้าหากในอนาคตเรามีแผนที่จะคำนวณความเร็วสูงสุดของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนอีกก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ